สวัสดีครับ วันนี้ทางกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษานะครับ จะมาให้ความรู้แก่นักเรียนในเรื่องของการมีระยะห่างระหว่างบุคคลและสังคม หรือ Social Distance นะครับ ซึ่งในภาวะปัจจุบันนี้โรคที่กำลังระบาดอยู่ณตอนนี้ คือโรคโคโรนาหรืออีกชื่อหนึ่งโควิด -19 ซึ่งกำลังระบาดหนักและมีการติดเชื้อกันได้ง่ายวันนี้เรามาดูการเว้นระยะห่างกันนะครับ วิธี Social Distance เป็นการดูแลตัวเองและคนรอบข้าง ให้มีระยะห่างระหว่างบุคคล มีลักษณะอยู่ห่างกัน ไม่ใกล้ชิดไม่รวมกลุ่มกัน ไม่ไปร่วมกิจกรรมหรืองานที่มีคนจำนวนมาก นี่คือมาตรการสำคัญที่สุดที่ช่วยสกัดการระบาดของโควิด -19 อย่างที่จีนทำได้มาแล้ว และกำลังเกิดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลก โดยมีคำแนะนำจากทั้งองค์การอนามัยโลก และหน่วยงานสาธารณสุขแต่ละประเทศ ระยะห่างระหว่างบุคคลที่ปลอดภัยคือ 6 ฟุตหรือ 2 เมตร ซึ่งนักเรียนสามารถดูจากคุณครูอาร์มและครูไอซ์นะครับ จะปฏิบัติให้ดู เพราะเป็นระยะปลอดภัยที่ฝอยละอองน้ำลายไม่กระเด็นถึงคู่สนทนา ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องคุยกันแบบใกล้ๆ ก็ต้องใช้หน้ากากอนามัย และมีแอลกอฮอล์เจลติดตัวไว้ โอเคนะครับ นี่คือการปฏิบัติที่ถูกต้อง ซึ่งนักเรียนสามารถนำไปใช้ได้นะครับ และที่สำคัญก่อนที่เราจะออกจากบ้านทุกครั้งให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัย ทุกครั้งเพื่อเป็นการป้องกันโรคโคโรนาหรือโควิด -19 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ซึ่งในเหตุการณ์ปัจจุบันนี้ ไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 กำลังระบาดอยู่ในประเทศไทยณตอนนี้ทางกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา จะมาบอกแนวทางในการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการไอหรือจาม ซึ่งการปฏิบัติตนจะมี 2 กรณี กรณีแรกแบบมีผ้าเช็ดหน้าหรือทิชชู่ วิธีการปฏิบัติ ให้นักเรียนนำผ้าเช็ดหน้าออกมาเมื่อเกิดอาการไอหรือจาม นักเรียนดูแนวทางการจับนะครับ วิธีการปฏิบัติซึ่งคุณครูกำลังสาธิตให้ดู เมื่อไอหรือจามเสร็จแล้วให้นักเรียนพับผ้าเก็บให้เรียบร้อย และนำไปทิ้ง ส่วนกรณีที่ 2 ครับ กรณีที่ 2 จะเป็น ในกรณีที่ไม่มีผ้าเช็ดหน้าหรือกระดาษทิชชู่ วิธีการปฏิบัติเมื่อเกิดอาการไอหรือจามให้นักเรียนใช้ ตรงข้อพับศอก ปิดจมูกหรือปากเวลาไอหรือจาม เมื่อ ไอหรือจามเสร็จแล้วก็ไปล้าง ตรงข้อพับให้เรียบร้อยซึ่งการปฏิบัติแบบนี้ นักเรียนจะมีข้อสงสัยว่าทำไมเราไม่ใช้ฝ่ามือเพราะถ้าหากเกิดเราใช้ฝ่ามือมาปิดที่บริเวณที่เราไอหรือจามเราอาจจะเผลอนำเอาฝ่ามือเนี่ยไปป้ายบริเวณหน้าจมูกปากเราซึ่งจะทำให้เชื้อโรคนี้เข้าสู่ร่างกายเราได้เร็วขึ้น นะครับ
ส่วนวันนี้นะคะ คุณครูมีข้อแนะนำนะคะ เกี่ยวกับการป้องกันนะคะโควิด -19 หรือว่าไวรัสโคโรนานะคะ นักเรียนควรนำหน้ากากอนามัยนะคะ ก่อนออกจากบ้านให้สวมใส่ทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบผ้าหรือว่าแบบ 4 ชั้น 3 ชั้น ก็นักเรียนก็ควรพกไว้นะคะ ติดตัวใส่ไว้หน้ากากก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะ และทำเป็นประจำและอย่างสม่ำเสมอนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ทางกลุ่มสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ ขอจบการนำเสนอคลิป แล้วก็การป้องกันไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 นะคะ ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ทางกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาจะมาให้ความรู้แนวทางในการปฏิบัติตน วิธีการล้างมือที่ถูกต้องนะครับซึ่งตอนนี้ทางโรงเรียนเปรมประชาวัฒนาได้ทำการติดตั้งอ่างล้างมือขึ้นแล้ว 4 จุดและกำลังจะทำการติดตั้งเพิ่มอีก 4 จุดรวมเป็นทั้งหมดที่ทางโรงเรียนเปรมประชาได้ทำการติดตั้ง 8 จุดนะครับ วิธีการใช้อ่างล้างมือของทางโรงเรียนเปรมประชาวัฒนาจะใช้โดยการใช้เท้าเหยียบไปที่แป้นเหยียบด้านล่างนะครับ ให้นักเรียนสังเกตและน้ำก็จะไหลออกมาปกติซึ่งเป็นการป้องกันเชื้อโรคเราจะได้ไม่ไปสัมผัสเชื้อโรคโดยตรง คราวนี้เรามาดูขั้นตอนการปฏิบัติตนในการล้างมือที่ถูกต้องนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ให้นักเรียนถูฝ่ามือนะครับ ถูฝ่ามือนักเรียนปฏิบัติช้าๆ ขั้นตอนที่ 2ครับถูหลังมือและซอกนิ้วนะครับ นักเรียนดูตัวอย่างเลยนะครับและสามารถฝึกปฏิบัติตามที่บ้านได้นี่ขั้นตอนที่2นะครับถูหลังมือและซอกนิ้ว ขั้นตอนที่3ครับฝ่ามือถูฝ่ามือ ฝ่ามือถูกับฝ่ามือนะครับ และนิ้วถูซอกนิ้ว ขั้นตอนที่4นะครับหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ นะบริเวณหลังนิ้วมือนะครับถูกับฝ่ามือทั้งสองข้างนะครับเวลาเราทำการล้างมือ ขั้นตอนที่5นะครับถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือนะครับ ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยบริเวณฝ่ามือ เราใช้ฝ่ามือนะครับถูโดยรอบของ นิ้วหัวแม่มือ ขั้นตอนที่6ครับปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือนะครับ เวลาเราปฏิบัติก็ ล้างทั้ง ด้านซ้ายและด้านขวานะครับปฏิบัติช้าๆและขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ถูรอบข้อมือนะครับ ถูรอบบริเวณข้อมือทั้งสองข้าง นี่คือ7ขั้นตอนนะครับพอทำครบแล้วนักเรียนก็ล้างน้ำเปล่าออกโดยใช้เท้าเหยียบไปที่แป้นเหยียบด้านล่าง นี่คือการล้างมือที่ถูกต้องนะครับ7ขั้นตอนซึ่งนักเรียนสามารถนำไปใช้ได้ในช่วงสถานการณ์ที่โรคโคโรนาไวรัสหรือโควิด -19 กำลังระบาดอยู่ณปัจจุบันนี้ และอย่าลืมนะครับ ข้อแนะนำในการออกจากบ้านทุกครั้งให้นักเรียนสวมใส่หน้ากากอนามัยจะเป็นแบบผ้าหรือแบบ ของแพทย์ก็ได้นะครับเพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรคและหมั่นดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่สม่ำเสมอ ทางกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้ทางกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษานะครับจะมาให้แนวทางการปฏิบัติตนเวลารับประทานอาหารในช่วงที่กำลังเกิดโรคระบาดโคโรนาไวรัสหรือโควิด -19 ซึ่งปัจจุบันนี้ตามร้านอาหารจะจัดที่นั่งให้สำหรับบุคคลที่จะเข้าไปนั่งรับประทานอาหารในการนั่งจะมี ที่กั้นระหว่างบุคคลเพื่อป้องกันไม่ให้ฝอยละออง กระเด็นไปโดนกันนะครับ หรือถ้าตามร้านไหนไม่มีอุปกรณ์กั้นเวลานักเรียนนั่งนะครับให้นักเรียนนั่งเว้นระยะห่างหรือสลับแบบฟันปลานะครับเพื่อป้องกันการติดเชื้อกัน และอย่าลืมนะครับแนวทางในการปฏิบัติเมื่อเรารับประทานอาหารคือ 1. กินร้อนนะครับอาหารที่สุกๆ 2. ช้อนกลางใช้ช้อนของตัวเองนะครับและแก้วน้ำห้ามใช้ร่วมกันและ 3. หมั่นล้างมือ บ่อยๆและที่สำคัญเมื่อเราออกนอกบ้านในช่วง โคโรนาไวรัสหรือโควิด -19 อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง ด้วยความหวังดีนะครับ และหมั่นออกกำลังกายดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงอย่างสม่ำเสมอขอบคุณครับ